สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราสองคนโจ
เล็ก
อะไรวะ
อะ
รายการอะไร
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์
ไอ้ตัด
ครับผมนะวันนี้เรามาทดสอบ ผมเห็นหลายคลิปแล้ว
ใช่
เขาบอกว่าไอเอาเมนทอสเนี่ย
เมนทอสเมนทอสกับ
ใส่โค้กเนี่ย
มันจะ
มัน
ฟูฟ้า
จะพุ่งฟูฟ้า
เราไม่เชื่อ
เราไม่เชื่อแล้วไอ้น้ำส้มอ่ะ
ต้องลองดูครับ
จะพุ่งไหม
ลองดูน้ำส้มโค้ก
แล้วไอ้สไปซ์อ่ะ
เซอร์ไพรส์
มันจะพุ่งไหม
ไม่รู้แต่ไอเนี้ยพุ่งแน่นอน
พุ่งแน่นอน
เรามาดูว่า
หรือว่าอันไหน
อะไรพุ่งไกลกว่า
พุ่งไกลสูงกว่ากันนะครับผม
ครับผม
โอเคลองดูครับผมเฮ้ยชาตรีมา
เอาลองเลยไหม อ่ะ
นี่ดนตรีมา
มาเราต้องตี
ดนตรีเรารีบมาเร็ว
เราต้องตีช้า
นะครับผม
หมอตีสีดูหุ้ม
หมอตีจะมาเป็นคน
เดี๋ยวไป
โอเค
เอาให้ดีกว่า
หมดเสื้อผ้าแล้วนะไม่มีเสื้อผ้าแล้วนะ
เราให้หมอตีเป็นคนหยอดเป็น
เอานะฮะ
หยอดเป็นทอดดีกว่า
ทอสดีกว่า
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
เตรียมพร้อมนะฮะ ดูเนี่ย
สอง
สองออกตัว
นะฮะว่าตัวไหนจะพุ่งเร็วกัน
นี่ก็มี
ลองดูฮะพร้อม
จะเริ่มมา
พร้อมขวดแรกเอากล้องมาครับยกกล้องมายกกล้องทางนี้ซูมมาครับ
ผมให้พี่ลองก่อนเลย
ฮะอะไรก่อนล่ะ
เอาแฟนต้าก่อน
แฟนต้า
ใช่ครับ
ไป
แฟนต้าเอากี่เม็ดอ่ะ
เอาอย่างละ3 เม็ดดีกว่า
3 เม็ด
3 เม็ด
3 เม็ดนะ
เลี้ยงไอ้พอป่ะพอไหม
3 เม็ดนะลองดูนะ
พอ3 เม็ด3 เม็ด
ฮะคุณอีกบางคนมาใกล้ครับ
ไหนใกล้เป็นกล้องเปียกกล้องเปียกช่างมัน
ใช่ฮะ
ถ้าเรามีตังค์ซื้อใหม่ได้
ไม่ใช่ของเรา
เอาอะไรแฟนต้าก่อนนะ
เอานี่แฟนต้าดิแฟนต้า
แฟนต้านี่แฟนต้าเหมือนกันเนี่ย
ไม่ใช่อยู่อะไร ไอ้แฟนต้าน้ำส้มดิ
พร้อมนะครับ อันดับแรกเราเปิดครับ
พี่ผมอยากได้ฝาเนี้ย ปิดฝานี้ดีกว่าเท่กว่าเยอะ
โอเค
เอาฝา
ฝาโคกไหม
ใครอะ
ฝานี้ปิดนะ
ปิดทันไหม
มึงใส่ไงเตรียมพร้อมนะ3 เม็ด
เนอะ
ไอ้ตีต้องใส่แบบมึงคนหยอดดิ
เอ้า
มึงคนหยอดกูปิด พร้อมนะ เตรียมตัว แล้ว
มานะ
เรามึงหนึ่งสองสาม
เงียบกิ๊บ
เฮ้ยมาเว้ย
โอ้โห
โอ้โห
เหมือนเยี่ยวเด็กเลยอ่ะโอ้ไม่เท่เลยอ่ะ
มึงเอากล้องเข้ามาซูมเลยครับ
โอ้โหตากล้องไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
ว่ะ อันนี้ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านมันไม่ฟูฟ้า
ไม่ได้ไม่พุ่ง
ไม่ผ่านไม่ฟูฟ้า ต่อไปนะฮะ จะเป็น
เซอร์ไพรส์
สไปซ์
น้ำเซอร์ไพรส์น้ำเซอร์ไพรส์
เอาสไปซ์แล้วกันสไปซ์
เซอร์ไพรส์
อันนี้ใครจะกินต่อครับเนี่ย
มีฮะมี
เดี๋ยวมีคนไม่กินแน่นอน
มันหมดแน่นอนครับแน่นอน อยู่ได้ 3-4 คนตรงเนี้ยเลย
ไอ้น้ำ
คุณอุ้ยครับคุณต้องถ่ายอย่างนี้ครับผมคุณถ่ายไม่เป็นนะครับผม
ถอดมาที่ถอดมา
แล้วคุณเป็น
เอาเมนทอส
ไม่ทอดเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ถอดอยู่ไหน
3 เม็ดนะฮะ เพิ่ง ดูนะเป็นทอส เราเจาะรูแล้วนะครับผมมันเป็นไง
อย่างเหนียวเลย
3 เม็ดนะฮะ3 เม็ด
ดูที่จะฟู่ไหม
ต่อไปดูสไปซ์นะฮะสไปซ์ว่ามันจะ
น้ำเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ้าวตกลงใครปิดฝาใครหยอด
เอาปิดอ่ะ มึงปิดอ่ะปิดเร็วนะ
เ
หนึ่ง
เดี๋ยว อ่ะ
หนึ่งสองสาม เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยโอ้ยสูงไหมเร็ว เฮ้ยได้ว่ะ
ไม่ดีได้
ที่ได้
นี่นะครับผมสูงเลยนะครับผม
เกือบไม่ทันเลย
ได้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพร
ครับผม
ไปทางไหนไปทางนี้
แป๊บเดียว
ต่อไปฮะต่อไปเป็นน้ำเขียว
โคตรเลียว
เดี๋ยว
น้ำเขียวนะครับว่าน้ำเขียว
จะพุ่งปิดได้แค่ไหน
จะพุ่งปิดได้แค่ไหนเดี๋ยวพร้อมฮะ
เมื่อ
คุณเปิดครับ
กี้ไม่สูงเท่าไหร่ดูน้ำเขียวดีกว่าพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังคุณด็อกเตอร์ตีพร้อมยัง
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ ดู ต่อไป
3 เม็ดเหมือนเดิม
เกือบไม่ทันนะ
สามเม็ดนะฮะต่อไปเป็นน้ำเขียว
โอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
เปียก
โอ้ยว่า
เร็ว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 
อันนี้น่าจะพุ่งลื่นด้วยพื้นลื่นด้วย
ผมพร้อมนะฮะ
ฝืนลื่น
3 เม็ดพร้อม 1 2ไป
โอ้ยไม่ทัน
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
อ๋อไม่ทันนะครับผมอันนี้ไม่เป็นไร ฮะ
แต่ก็พุ่งนะพุ่ง
พุ่งกัน
แต่น้ำส้มไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
น้ำไม่ผ่าน
ปิดฝาปิดฝาเสียดายเสียดาย
มีไฟฟ้า
สุดท้าย
อันนี้ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ ต่อไปสุดท้ายฮะเขาว่าโค้กเนี่ยแบบ
อ่ะ
ไม่เอ้ยอันเนี้ยกูไม่ทันแน่นอน
ฟิตมาก เอ้ยใจเย็น
คุณเปิดฝั่งนี้ป่ะ
ฮะ
กลิ่นน้ำเขียว
พร้อมนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำแดงไง
มาฮะโค้ก
พี่เอาเลี้ยงแถวแล้วก็หย่อนลงเลย
พร้อมนะ
ซ้อมก่อน
ใจเย็น
ซ้อมก่อน
สองเลย
1 2ไป เยอะ
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้โห โอ้พี่ลองหยอดไปเลยนี่แค่2
สองเพลงนะ
เม็ดเอง
โอ้โห
นะฮะโอเค
ปิดไม่ทัน
โอเคทั้ง 3ขวดนะฮะเรารู้แล้วว่าอะไรที่พุ่งนะฮะอะไรพุ่งมากครับเมื่อกี้
ขยับด้วย มีเซอร์ไพรส์
มีน้ำส้ม อันนี้พุ่งแรงสุดนะส
จะไปอะไร
เฮ้ยนี่ดูจากเนี่ยน้ำหมดอะปริมาณ
ไปซ์เนี่ย
ใช่
น้ำที่เหลือ นี่แค่2 เม็ดเองนะ
แกะฉลากเหรอ
โอ้นี่
เท่ากันเหรอ
ยังฟู่อยู่เลยอะ
นะฮะ
อ่าฮะ
ใส่เม็ดใส่เม็ด
ลองดิ ไม่ได้แล้ว
หมดแล้ว
โอเคนะครับ ลองแล้วนะครับผม
อือฮึ
อะไรสูงกว่า
โคก
โค้กสูงกว่านะฮะ
ปิด
น้ำส้มกับสไปซ์
อือฮึ
นี่อันนี้
น้ำส้มไม่ได้เลย
ได้อยู่ น้ำส้มไม่ผ่านนะฮะ
ไม่ผ่าน
เราต้องใช้
เพราะน้ำส้มเป็นน้ำของนางเอก
นางเอก
มันไม่ฟูไง
ใช่ใช่
โอเค สวัสดีครับรายการวิทยาศาสตร์ เป็นไงเอาคุณตีครับ
ฮะ
เป็นไงอะไรได้
ฮะ อันไหนได้
ห้ามกิ นโค้กกับ
เมนทอส
เมนทอสห้ามกินพร้อมกัน
เป็นไงพี่กินแล้วเมื่อกี้
ไม่
กินแล้ว
ฟูครับฟูในท้องฟู
ฟู
ฟูท้องทำให้เรา
ไม่ได้
จุกเสียดด้วย
ใช่จุกเสียด
โอเค
มันไม่มีใครอมเมนทอสแล้วกินโค้กกันหรอก
มีครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราทำอะไรกัน
แต่เสื้อผ้าไม่มีเปลี่ยนเลย
คลิปหน้าเราไปเจอกับไอ้มังกรพ่นไฟ
ไม่บอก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 สิไม่บอก
ก็โอเค ไม่บอก
โอเคครับผม
โอเคไปเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แหมหยอดไป2 เม็ดเองอะ
มันต้องหยอดแข่งกัน หยอดแข่งกันเลยครับ